สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีเข้าสู่ช่องบกน5 Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพา เพื่อนๆนะครับ เที่ยวชม บริเวณด้านบนด้านในนะครับ มีความสวยงามนะครับอันนี้ก็เป็น มุมระเบียงนะครับมันก็จะมีระเบียงนะครับให้ชมบรรยากาศนะครับ ยืนชมบรรยากาศด้านหน้านะครับ เป็นมุมระเบียงด้านหน้านะครับจะมี อันนี้คือชั้น3แล้วนะครับเป็นมุมที่ว่า วิวสวยงามมากครับเพื่อนๆด้านนู้นก็จะเป็น หลังคาวัดนะครับที่อยู่ฝั่งโน้นนะครับ วัดจันลอยนะครับ เนี่ยครับก็ดูวิวรอบๆนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปด้านในนะครับอันนี้ให้ดูวิว บริเวณด้านหน้า ตรงระเบียงนะครับ ไปดูด้านในกันนะครับ อันนี้คือบริเวณด้านในนะครับเพื่อนๆก็ พาเข้ามาชมนะครับ บริเวณโดยรอบก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ ตั้งประดิษฐานอยู่นะครับ ตามมุมต่างๆนะครับ นี่ครับ มองดูแล้วก็น่าจะเป็นพระพุทธรูปนะครับ เนื้อ ดูคล้ายๆกับว่าเป็น ทองแดงหรือเปล่าครับ ออกเหลืองๆนะครับเหลืองทองแดงอะเนาะ โดยรอบเลยนะครับก็จะมีพระพุทธรูปนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็จะพาชม พระพุทธรูปโดยรอบนะครับ ก็ ทุกมุมนะครับก็จะมีพระพุทธรูป ประดิษฐานอยู่นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ภายใน ที่ตั้งพระพุทธรูปก็ ส่วนมากก็จะมีนกพิราบนะครับ นกพิราบ ถ่ายมูลลงมานะครับ ช่วงนี้ คนดูแลก็ไม่ได้เข้ามา ดูแลรักษานะครับ ทำความสะอาด ก็ จะเดินโดยรอบนะครับก็มาถึงตรงนี้นะครับ ส่วนมากก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ ปาง คล้ายๆกันนะครับทุกองค์นะครับ ลมแรงมากเลยครับ ก็เดินโดยรอบแล้วนะครับเพื่อนๆพามาฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวก็พาเคาะระฆังนะครับ ก็จะมี ป้ายเชิญเคาะระฆังนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ แอดก็จะเคาะสักหนึ่งก้องนะครับ สามก้องเลยนะครับ ครับ ก็โดยรอบนะครับด้านบนนี่ก็จะ เป็นพระพุทธรูปนะครับ ประดิษฐานอยู่นะครับเกือบ โดยรอบเกือบทั้งหมดนะครับมีแต่พุทธรูปพระพุทธรูปนะครับ เนี่ยครับ ก็เพื่อนๆท่านใดที่ว่าว่างเว้นนะครับก็ ผ่านมาก็แวะขึ้นมาเที่ยวชมได้นะครับ ที่ปราสาทนครหลวงนะครับ ตรงกลางนี่ก็จะเป็น ครับ น่าจะเป็นโบสถ์นะครับ ชั้นในนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ